สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เช้าๆวันเสาร์แบบนี้พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับ Trip to Clear ครับและตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชมครับทันทีที่ลงมาที่นครศรีธรรมราชสิ่งแรกที่ต้องทำเลยครับก็คือการพุ่งมาที่นี่ครับกราบสักการะพระบรมธาตุยอดทองที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองนะครับแต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะว่าวันนี้ผมจะเป็นทริปพาไปไหว้พระเก้าวัดไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้ววันนี้ต้องการจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆเลยครับเรียกว่าเป็นการ back to nature หนีจากชีวิตวุ่นวายของความเป็นเมืองหลวงเมืองกรุงต่างๆมาสู่ธรรมชาติครับ เริ่มกันที่สวนตาสันครับถ้าถามว่าตรงนี้เป็นจังหวัดอะไรตรงนี้เลยอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่ถ้าข้ามไปฝั่งกันโน้นนะจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะสุราษฎร์ธานีแล้วครับพูดไม่ได้ก็พยายามนะฮะ <laughs> สถานที่นี้นะครับเป็นที่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับก็จะมากันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นมากันแบบเดียวๆเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นครอบครัวพอมาถึงก็จับจองหาที่นั่งกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับไม่รู้นั่งทำอะไรแต่แป๊บๆนึงก็จะมีเสียงอ๋ออ๋อ อ๋อโอ้ไม่รู้ร้องอะไรผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาร้องอะไรตามไปสิครับไป บรรยากาศตอนนี้นี่มันน่านอนมากเลยครับคุณผู้ชมมันเย็นสบายรอบๆเนี่ยไม้ใหญ่ขึ้นครึ้มไปหมดเลยอากาศนี่เย็นเลยนะแต่ว่าจะให้นอนตอนนี้ไม่ได้เพราะยังไม่ทำกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ถ้ามาที่นี่เขาต้องทำ fish spa หรือว่าเรียกว่าเป็นการทำสปาเท้าครับโดยการหย่อนเท้าลงไปเนี่ยให้ปลาเนี่ยตอดขึ้นมาเป็นแหล่งที่มาของเสียงอื้ออะโออายครับ ว่าแล้วพร้อมนะ เสียวๆเหมือนกันนะ โอ้ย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 เหมือนไฟดูดอะ โอ้ย <laughs> ในคลองนี้ครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นปลาร่องไม้ตับครับที่เรียกว่าเป็นปลาร่องไม้ตับก็เพราะว่าให้นึกถึงไม้ซีกที่เอาเอ่อเวลาเราปิ้งไก่อะครับคุณผู้ชมครับลักษณะลายตัวจะเหมือนกันโอ้โหตอนนี้ยุบยับมากเลยเขาก็จะมามาตอดมากินเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วของเราอะแต่ก็สบายดีครับอันนี้อันนี้ดูนุ่มละมุนกว่าตัวใหญ่
ที่สวนตาสันถือได้ว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแห่งหนึ่งนะครับที่คนนครศรีธรรมราชเองรวมไปถึงนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดเนี่ยชอบมาสัมผัสกับสปาปลาตอดกันอย่างมากมายเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมตามผมไปอีกที่ครับผมจะพาไป Back to the nature กัน
จากสวนตาสันครับคุณผู้ชมเดินทางมาอีกไม่ไกลครับสถานที่นี้ติดกับถนนใหญ่เลยเรียกว่าเป็นแกรนด์แคนยอนครับก็เป็นสถานที่ที่เป็นลานหินสีขาวแล้วก็มีหินปูนผุดขึ้นมาก็จะมีลักษณะรูปร่างแปลกตาเป็นความงดงามตามธรรมชาติอีกแบบหนึ่งครับ นี่ เหินฟ้า
พื้นที่โดยรอบของขนอมแกรนด์แคนยอนเป็นลานดินชั้นหินถูกกัดกร่อนตามธรรมชาตินะครับเกิดเป็นริ้วเป็นลายที่สวยงามมีสระน้ำขนาดเล็กอยู่ด้านหน้าน้ำในสระมีสีเขียวและมีแท่งหินโผล่พ้นน้ำขึ้นมาแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งครับส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่จะมาถ่ายภาพโพสท่าเท่ๆคูลๆไปกันเลยครับคุณผู้ชม
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์และที่สำคัญเป็น unseen ครับมาที่นี่ไม่ทำถือว่าคุณผิดอย่างแรงเลยครับคือการต้องร่องเรือออกไปกลางทะเลเพื่อไปชมโลมาสีชมพูครับคุณผู้ชมเป็นพันธุ์เดียวที่สามารถพบได้ที่นี่ในประเทศไทยนะครับไม่มีที่อื่นแน่นอนและก็ไม่ใช่เรื่องง่ายให้เจอพวกเขาด้วยสิไม่รู้ว่าวันนี้ผมล่องเรือออกไปจะเจอหรือเปล่าอ้าว ลุ้นกันครับไปกับผมเราต้องเจอสินะเจอเจอเจอขอให้เจอไปครับ คุณผู้ชมครับเห็นอะไรไหม จุดนี้ครับคือจุดที่เราได้พบกับราชินีแห่งท้องทะเลแล้ว เจ้าโลมา ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวเล็กๆตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเทานะครับ พอโตขึ้นเนี่ยถึงจะเป็นสีชมพูเราถึงเรียกว่าโลมาสีชมพูครับ เดี๋ยวจะเอาให้แบบชัดๆเดี๋ยวผมจะทำการเรียกโลมามาให้คุณผู้ชมได้เห็น มายัง <laughs> อ่ะจับตาดู
ถ้าพูดถึงโลมาที่มีตัวเป็นสีชมพูแล้วแล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนนะครับ โลมาสีชมพูหรือชื่อจริงๆคือโลมาหลังโหนก เป็นโลมาสายพันธุ์หนึ่งที่หายากมากครับ และอยู่ในช่วงที่ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มที่ด้วย โลมาสีชมพูจะอาศัยอยู่เฉพาะบริเวณปากแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น ซึ่งการที่จะได้มาพบโลมาสีชมพูเหล่านี้ บอกตามตรงเลยครับคุณผู้ชม เป็นโอกาสที่ค่อนข้างเกิดขึ้นได้ยากมากเลยครับ
มาโชว์กันใกล้ๆอย่างนี้เลย นู่นนู่นอันนี้มันเป็นตัวที่โตขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราเห็นเป็นสีชมพู นี่มาใกล้ๆหน่อยแล้ว นี่ โอ้วันนี้โชคดีมากและอากาศดีด้วยครับวันนี้ เขาบอกว่า ในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับมีโลมาอยู่แค่ประมาณห้าสิบตัวเท่านั้นเองแล้วก็เป็นพันธุ์ที่เราจะต้องอนุรักษ์แล้วเพราะว่ามันใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็ไม่ควรที่จะทำอะไรที่เขาห้ามอย่างเช่นเอามือลงไปในน้ำทิ้งขยะนี่ห้ามอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของการให้อาหารด้วยนะครับ นี่ที่เขาพุ่งมานี้นะ ที่นี่ไม่ได้ชมโลมาได้อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนั่งเรือเล่นเนี่ยก็จะเห็นสภาพที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเป็นเกาะกลางน้ำอีกอันหนึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นอ่าวพุ่มพวงครับสามารถลงไปได้ถ้าเกิดว่าน้ำลงกว่านี้มันก็จะมีพื้นที่ที่เป็นหาดทรายลงไปถ่ายรูปสวยๆก็สวยดีแล้วก็โหดูบรรยากาศสิครับเนี่ย อีกที่หนึ่งที่นั่งเรือมาแล้วเนี่ยไม่มาไม่ได้ก็คือบริเวณด้านหลังผมนี่แหละครับเขาเรียกว่าเกาะหลวงปู่ทวด ที่เรียกว่าเป็นเกาะหลวงปู่ทวดเพราะว่าหลวงปู่ทวดท่านได้มาบำเพ็ญอยู่ที่นี่ด้วยนะครับและที่นี่มีความสำคัญก็คือมีบ่อน้ำที่เป็นน้ำจืดด้วย นี่ไงครับบ่อน้ำจืดกลางทะเลเขาบอกว่าน้ำจืดตรงนี้นะครับเป็นน้ำจืดที่ขึ้นเองกลางทะเลแล้วดูดเท่าไหร่ก็ไม่แห้งมีอยู่ตลอดเวลาครับ สาธุนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ภารกิจของเรายังไม่จบเท่านี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มหอยมุกลุงครับไปฟาร์มหอยมุก ฮะ เขาบอกไม่มีอ้าวแต่ผมหาว่ามาว่าที่นี่มีหอยมุกไม่ใช่เหรอ คือเขาบอกว่าสมัยก่อนน่ะมีหอยมุกจริงแต่ว่ามีไม่ได้เยอะมากไม่มีมากแบบว่าให้เลือกซื้อเนี่ยไม่มีแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะมีให้ไปที่ไหน ที่ไหนนะครับ ภูเก็ต โอ้ยจากนครศรีธรรมราชไปภูเก็ต ไปไปไปงั้นรีบไปเลยครับคุณผู้ชมครับไปไป มาถึงภูเก็ตด้วยความรวดเร็วมากๆครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะวันนี้ถ้าเกิดผมไม่เห็นมุก ผมจะไม่ยอมกลับบ้านมือเปล่าเด็ดขาดแต่มากับทริปทูเคลียร์ทั้งทีมันจะมาเห็นมุกธรรมดามันก็สุดแสนจะธรรมดาไปวันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นมุกที่มันออกมาจากหอยมุกเลยล่ะครับไปเลย มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ ฟาร์มมุกของแท้กลางทะเลเลยครับโหลายล้อมไปด้วยมุกทั้งนั้นเลย แต่ว่าคุยเองไม่รู้เรื่องแน่นอน ต้องมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้ข้อมูลเรานะครับ เขาน่าจะรอเราอยู่แล้ว ด้านนู้นครับ โทษนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอใช่ไหมครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
อ่าคุณผู้ชมครับคุณเอสรันครับจาก
ครับ สวัสดีครับ
ภูเก็ตเพิร์ลกรุ๊ปนั่นเองครับพี่เอเห็นนั่งทำอยู่นี่นี่คือทำอะไรอยู่ครับ
ใช่ ลูกน้องกำลังทำความสะอาดหอยครับก็คือสับเอาพวกศัตรูที่เกาะอยู่ตามเปลือกเนี่ยออก
อันนี้คือหอยมุก
ใช่ใช่
ผมแอบเอาขึ้นมาดูได้ไหม
ได้ครับคุณหมอ
อ่า
นี่ดึงอันนี้เลย
มาให้ดูหน้าตาหน่อยสินี่ หอยมุกครับผ่าด้วยได้ไหม
ผ่าด้วยได้ครับ
ผ่าด้วยได้ครับ
ครับ
ไปคุยข้างในดีกว่าครับผู้ชม โอ้โหวันนี้ Exclusive จริงๆ บอกแล้วถ้ามากับ Trip to Clear มันต้องมาแบบนี้ครับ เราจะมีการโชว์ตัดออกให้เห็นเห็นเลยว่า
คือเดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูไข่มุกด้านใน
อ้าว
เอาไหมครับ
เอาเลยครับ
ได้เดี๋ยวให้ลูกน้องมาผ่าเนาะ
มาครับ เอาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่มันเปิดออกมาเป็นแบบนี้ สำเร็จลงได้ครับคุณผู้ชมเปิดหอยมุกมาเจอเม็ดมุกแล้วครับนี่ ผมอยากรู้ว่าวิธีการเลี้ยงอ่ะ
อือหือ
มันเริ่มต้นอะไรยังไงกว่าจะได้เม็ดมุกมาเบ้เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยเราต้องเลี้ยงกันยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูอีกที่นึง
ใช่ได้ครับได้
ไปครับ
ในกระบะนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อให้มันผสมพันธุ์กันแล้วก็แล้วก็กลายเป็นลูกหอยเราก็จะเริ่มโฟแพลงก์ตอนเนี่ยให้อาหารเขาเอาไปเลี้ยงในทะเลต่อ
อ๋อ ก็เป็นขั้นต่อไป
ใช่ใช่
อ่ะไปดูกันต่อสิครับ
อันนี้คือน้ำที่ที่มากรองไว้เฉยๆครับในพวกนี้ก็จะมีลูกหอยที่ต้องใช้กล้องดู
อ๋อตัวเล็กมาก
ใช่ใช่ครับใช่
อ้าวและอันนี้คือ
อันนี้คือเหมือนกับว่าพอหอยที่เราเอาไปฝังนิวเคลียสแล้วอะครับเราก็จะเอามาใส่ตะแกรงไว้ตัว
ไอ้ไอ้นิวเคลียร์ที่ว่านี่มันทำมาจากอะไรครับ
เป็นเปลือกหอยครับเอามากลึงให้กลมแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเขา
เป็นเปลือกหอยแล้วก็ไปใส่ในตัวฝาใส่เสร็จปุ๊บเอามาเลี้ยงต่อ
ใช่ ก็ เอามาเลี้ยงต่อ
และคราวนี้พอเราเก็บปุ๊บเราก็เอามุกที่ได้ไปเข้าห้องแลบ
ใช่ส่งไปที่โรงงานเพื่อคัดคุณภาพดูตำหนิดูผิวสัมผัสดูรูปทรงดูคุณภาพทั้งห้าอย่าง
ที่ผมจะพาไปดูต่อไปเนี่ยความสวยความงามครับคุณผู้ชมครับไม่รอช้าไปเลยดีกว่าไปที่ช็อปกันครับภูเก็ตเพิร์ล
ได้ครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตเพิร์ลในส่วนที่เป็นโรงงานในการแปรรูปเพราะเมื่อกี้เราออกไปที่ฟาร์มมุกกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเอามุกมาจากตัวหอยเลย พอมาถึงตรงนี้เราก็จะมาทำเป็นเครื่องประดับแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
แต่ก่อนจะไปถึงเครื่องประดับเราย้อนกลับไปนิดนึงครับ นี่คือการใส่นิวเคลียสใช่ไหมฮะ
นิวเคลียสเข้าไปใช่นี่ครับนี่คือเม็ดนิวเคลียส
นี่คือเม็ดนิวเคลียสที่บอกว่าทำมาจากเปลือกหอยแล้วก็เอามากลึงให้มันกลม
เปลือกหอยเอามากลึงให้กลม ครับ
ก็แล้วก็แปะไปที่ฝาของของตัว
ใช่ ของตัวหอย
ตัว ตัวหอย
ใช่อย่างนี้อ่า
อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นที่เราเห็นกัน
ใช่ครับ
แต่ผมแอบเห็นมีนิวเคลียสประหลาดประหลาด นี่
นี่คือใส่รูปหัวใจใส่รูปหัวใจลงไป
เป็นรูปหัวใจ เป็นนิวเคลียสรูปหัวใจ
ใช่
ก็ก็จะได้ก็จะเป็น
เขาจะเคลือบมาเป็นมุกรูปหัวใจ
เป็นเม็ดมุกที่เป็นรูปหัวใจก็เป็นแปลกๆไปอีกแบบหนึ่ง มีแปลกกว่านั้นอีก คุณผู้ชมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก นี่ มุกรูปเจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมใช่
ก็คือใส่นิวเคลียสรูปเจ้าแม่กวนอิมไป
ใส่นิวเคลียสรูปเจ้าแม่กวนอิมลงไป
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้เป็นรูปอะไรก็ใส่นิวเคลียสรูปนั้นได้
รูปนั้นลงไปใช่
อ่าคราวนี้สิ่งที่สังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งครับพี่เอ คือเปลือกหอยไม่เหมือนกันเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้เป็นหอยกาบน้ำจืดอันนี้หอยปีกนกน้ำเค็ม
ปีกอ๋อหอยหอยคนละแบบ และอันนี้ก็
ใช่
คนละแบบอีก
อันนี้เป็นเปลือกหอยจานที่ใช้เลี้ยงมุกเซาซีน้ำเค็ม
อืมเพราะฉะนั้นเม็ดมุกที่ออกมาก็จะคนละสีกันป่ะ
คนละสีกันถ้าจะสังเกตสีนะครับเราจะสังเกตจากขอบเปลือกของตัวหอย
เนี่ยครับ
นะครับใช่
อันนี้จะเป็นอะไรสีทองเหรอครับ
อันนี้อาจจะเป็นสีทองหรือสีขาวหรือสีแชมเปญ
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้อาจจะเป็นมุกสีดำสีเขียวหางนกยูงสีเทา
เม็ดมุกสีดำออกแบบนี้เลย
ใช่ใช่ครับใช่
อืม แล้วก็สีขาวสีโอ้มันก็จะมีเหลื่อมๆกันไปที่แบบเป็นคนละสีกัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
มุกปลอม
มุกปลอมใช่ไหมครับ
มันต้องมีบ้างแหละ มุกมุกปลอมเนี่ยกับมุกแท้แยกกันยังไง
วิธีการดูนะครับง่ายมากก็คือเอามุกสองเม็ดเนี่ยมาถูกันถ้าสากเนี่ยคือของแท้
ถ้าลื่นแปลว่าเป็นของปลอม เพราะฉะนั้นอันที่อยู่ในมือผมโยนทิ้งได้เลยครับ เอามาถูกันอย่างนี้ มันลื่นอ่ะ
อืม
อันนี้อีกเส้นหนึ่ง อันนี้เอามาถู อุ้ยนี่สาก
อ่า
อันนี้สากเป็นของจริงเอาถ้าสมมุติว่ามันไม่มี
ใช่
ถ้ามีมุกเม็ดเดียวอ่ะ
มีเม็ดมีแค่เม็ดเดียวถูกับฟันแท้
ถูกก็ฟันเรา
ใช่ต้องเป็นฟันแท้นะครับ
ครับ มันก็จะสากเหมือนกัน
อืมมันก็จะสากเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
อ่า นั่นเองนี่คือการดู คราวนี้ที่เนี่ยไม่มีปลอมแน่นอน แล้วก็เป็นของที่สวยมากด้วย สวยระดับโลกเลย อ่า ขอให้แบบโปรยนิดนึงว่าเป็นระดับโลกยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดู ครับ
ไปดูที่ช็อปกันครับ
ครับ
นี่ไงครับคุณผู้ชมครับที่ผมบอกว่านี่คือความงามระดับโลกก็เพราะว่ามุกของภูเก็ตเพิร์ลนั้นได้ไปประดับที่ยอดมงกุฎของนางงามระดับโลกครับคุณผู้ชม
วันนี้ตัดสินใจแล้วพี่เอว่ายังไงต้องต้องมีมุกกลับบ้าน อาจจะเป็นสร้อยอ่าสร้อยคอหรือว่าเป็นเป็นสร้อยข้อมือก็ได้
สร้อยข้อมืออ่า
เอออย่างอย่างเงี้ยสวยเอางี้ละกัน ผมเอาเส้นนี้เลย
แค่นี้เลยใช่ไหมครับ
เอาเส้นนี้เลยครับ
โอเคเช็คบิลครับน้องเร็ว
เช็คบิลได้โอ้ยไม่แพงหรอกหืม สองล้านสาม
อัน
ทำไมมันถึงสองล้านสาม
เส้นเนี้ยมันเป็นมุกเสาสี่
มุกสองสี่ปีคืออ่าสองปีใช่ไหม
แต่ละเม็ดเนี่ยใช้ระยะเวลาเรียนสองปีใช่แล้วก็ด้วยคุณภาพของแต่ละเม็ดเนี่ยเข้าหลักเกณฑ์ทั้งห้าอย่างของเราหมดเลย
ครับ เวลาดูว่ามุกเนี่ยมันจะมีมูลค่าถูกหรือแพงมีดูยังไงบ้างครับ
อ่า ดูที่ความแวววาวก่อน
หนึ่งความวาว
นะครับสองผิวสัมผัสมุกเกิดจากสิ่งมีชีวิตเกิดจากตัวหอยเขาจะทิ้งตำหนิร่องรอยไว้ให้เราเห็นครับคุณหมอสามรูปทรงต้องกลม
กลม
ข้อสี่ก็คือสี
สี
สีขาวอมชมพู
นี่คือขาวอ๋ออันนี้ขาวอมชมพูใช่
ถือว่าเป็นมุกที่ดีที่สุด
ดีที่สุดและข้อห้า
ใช่ ข้อห้าก็คือขนาด
มันถึงต้องเป็นสองล้านไงครับคุณผู้ชมครับอ่าผมว่าอยู่ในตู้น่าจะเหมาะกว่า
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวิทยาศาสตร์มันก็สามารถช่วยเพิ่มมูลค่าของเหล่านี้ได้นะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีในการฉายรังสีลงไปที่มุกเนี่ยสามารถจะทำให้มุกเนี่ยเปลี่ยนสีให้ตรงตามที่เราต้องการได้หรือทำให้เกิดความวาวได้เป็นการเพิ่มมูลค่าซึ่งคนที่จะเคลียร์เรื่องนี้กับเราได้ดีที่สุดแน่นอนย่อมต้องเป็นสทนเชิญครับ
เปลี่ยนสี
มุกก็คือเป็นสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาติ หอยมันอยู่ในธรรมชาติ แล้วมันเกิดมีวัสดุอะไรตกเข้าไปในตัวมันเองนะมันเกิดอาการการระคายเคือง มันก็จะปล่อยวัสดุมาหุ้มตัวไอ้สิ่งแปลกปลอมปนตรงนี้ก็จะกลายเป็นมุกธรรมชาติแต่ทีนี้ที่อยู่ในตลาดทั่วๆไปปัจจุบันเนี้ยก็ส่วนมากก็จะเป็นมุกเลี้ยงทำเลียนแบบธรรมชาติโดยการใส่วัสดุอาจจะเป็นพวกโพลิเมอร์หรือว่าเป็นพลาสติกแทนเข้าไปในเนื้อมุกนะครับรังสีเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการเพิ่มมูลค่าอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นเนี้ยสีที่เปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นได้หลากหลายสีนะครับก็จะเห็นว่าอย่างอันเนี้ยเป็นมุกน้ำจืดนะครับพอฉายรังสีแล้วจากสีขาวๆก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาหรือบางทีก็สีเทาอมเขียวเนี่ยเราก็จะฉายรังสีแกมมามาได้นะครับทีนี้ข้อดีของการฉายรังสีอย่างหนึ่งก็คือการย้อมเนี่ยมันเคลือบอยู่แค่ที่ผิวของมุกนะครับเข้าไปได้ไม่ลึกแต่ถ้าเป็นการฉายด้วยรังสีแกมมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปทั่วเนื้อมุกเลยทั้งชั้นนะครับทุกอนูของของไข่มุกเนี่ยมันเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีของการฉายรังสีแกมมานะครับ
ขอบคุณสทนด้วยนะครับโอ้โหเคลียร์ปัญหาให้เราได้ทุกครั้งเลยแต่ที่สำคัญวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งก็คือพี่เอครับผม
ขอบคุณครับยินดีครับ
และอมรบายภูเก็ตเพิร์ลด้วยวันนี้พาเราออกไปฟาร์มพามาดูของสวยๆงามๆกันนะฮะแต่คุณผู้ชมครับมาภูเก็ตทั้งทีมันยังหมดแค่นี้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ตครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ล่าสุดของภูเก็ต และก็ยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยที่ผมพูดถึงที่นี่เลยครับภูเก็ตถลางมณีครามครับ
ถลางมณีครามไลฟ์สไตล์มอลล์แห่งใหม่ที่เข้ามาสร้างสีสันความสนุกให้กับชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับ โดดเด่นด้วยรูปทรงอาคารสถาปัตยกรรมแบบบ้านทรงไทยสี่ภาค มากมายด้วยร้านค้า อาหารการกินจากทั่วทุกภาคของเมืองไทย เข้ามารวมไว้ที่นี่ที่เดียว และที่นี่จะพาคุณผู้ชมย้อนเวลาไปหาอดีต ด้วยการแต่งตัวและเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมสนุกๆที่ให้นักท่องเที่ยวได้ทำอีกเพียบเลยครับ เช่นการร้อยมาลัย การทำขนมครก การทำน้ำพริกหรือแม้กระทั่งสนุกกับบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์และลอยกระทงให้ฉ่ำใจแบบ สามร้อยหกสิบห้า วันเลยทีเดียวครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เต็มอิ่มไปเลยว่าไหมฮะ ตั้งแต่ไปแช่สบายๆกันที่สปาปลานะครับ หรือว่าออกทะเลไปหาโลมาไปหาหอยมุกกัน แล้วก็มาปิดท้ายที่ถลางมณีครามที่เที่ยวสนุกๆแบบนี้ ต้องหาเวลาให้ตัวเองบ้างนะ เพื่อที่จะไปสถานที่ท่องเที่ยวแบบ unseen แบบผมนี่แหละ ให้กำไรชีวิตบ้างนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันต้องติดตามกันครับ เช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ยี่สิบแปด แห่งนี้กับ Trip to Clear วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ